สวัสดีครับ Y หนึ่ง บาส วงศธร วิเชียรซอย คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกมาเรียนคณะนี้ก็เพราะว่ามันเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็ก เพราะว่าผมอยากเป็นตำรวจ คณะนิติศาสตร์เป็นคณะวิชาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และก็เป็นการยอมรับมากในทั่วโลกนะครับ แล้วก็ด้านการทำงานก็สูง ถ้าเราเรียนจบไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในศาลหรือว่ามาเป็นทนาย เราสามารถออกไปทำงานในด้านความยุติธรรม อยู่ในบริษัทเอกชน แล้วก็ด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ที่สนใจอยากจะมาเรียนคณะนิติศาสตร์ของเรานะครับ ก็ให้มาสมัครได้ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมขอนแก่นครับ ขอบคุณครับ